พบกับ Mercedes-Benz C43 Coupe AMG รุ่น Facelift นะครับ คันนี้แรงม้ามากถึง 390 แรงม้านะครับ มาจากเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบคู่นะครับ 3,000 ซีซี 390 แรงม้านะครับ แรงม้ามากกว่าตัวเก่าอยู่ประมาณ 27 แรงม้านะครับตัวเก่าจะอยู่ที่ 367 แรงม้านะครับ คันนี้เกือบ 400 แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์แบบ 9G Tronic นะครับ 9 speed เลยนะครับ ประหยัดแล้วก็เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลในทุกเกียร์นะครับผม แล้วก็ระบบขับเคลื่อนเขามาพร้อมกับระบบ 4MATIC นะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าอยู่ในตัว C Coupe นะครับ body ไม่ใหญ่มากนะครับ ขับจะสนุกแค่ไหนครับผม ระบบไฟหน้าเป็นแบบ Multi Beam LED นะครับ พร้อมหลอด LED 84 ดวงนะครับ กันชนแบบ AMG รุ่นใหม่นะครับ ดูสปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบสปอร์ตนะครับ พร้อมโลโก้ AMG ตรงนี้ด้วยนะครับ ล้อแม็กในรุ่น Facelift ก็เปลี่ยนแปลงครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็ก Double Spoke Bi-Color นะครับ ขนาด 19 นิ้ว ตกแต่งพิเศษนะครับ สีคาลิเปอร์เบรกแบบสีแดง AMG โลโก้ด้วยนะครับผม แล้วก็สัญลักษณ์ Bi-Turbo 4MATIC มาจากตัวเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนเขานั่นเองนะครับ ด้านบนเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 20 นะครับ เลขไมล์คันนี้น้อยมากๆเพียงแค่ 14,000 กิโล รถปี 2020 เนี่ยต้องบอกเลยว่าออปชันเนี่ยเขาจะมากกว่าตัวปี 2021-22 ครับ เพราะว่าตัว 2021-22 เนี่ยเขาจะลดออปชันลงนั่นเอง ด้านท้ายนะครับต้องบอกเลยว่าสวยจัดจริงๆครับในรุ่น Facelift ครับ ไฟท้ายก็ยังคงแบบเดิมครับ เป็นแบบ LED กันชนด้านท้ายนะครับเป็นกันชนแบบ AMG นะครับพร้อม diffuser ด้านหลังนะครับแล้วก็ปลายท่อคู่นะครับจากเดิมจะเป็นทรงรี ในรุ่น Facelift นะครับจะเปลี่ยนเป็นทรงกลมนะครับทั้ง 2 ท่อนะครับข้างละ 2 ท่อนะครับดูสวยแล้วก็ดูสปอร์ตสุดๆไปเลยนะครับด้านบนยังมีสปอยเลอร์ด้านหลังที่ติดมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับในรุ่น AMG นะครับผมตัวนี้ฝาท้ายเป็นแบบเตะ kick sensor ได้นะครับ Hand Free Access มาให้เรียบร้อยนะครับฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าถ้าตัวปี 21 นะครับจะเป็นฝาท้ายธรรมดานะครับผมตัวนี้ก็จะให้ออปชั่นเต็มเลย ลองปิดดูนะครับโอเคตรงนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า ออปชั่นแน่นจัดเต็มครบขนาดนี้นะครับ เลขไมล์น้อยเป็นแค่ 14,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะครับสามารถเข้าเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ www.benznk.com ของเรานะครับเรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าง่ายๆนะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับภายในรุ่น Facelift นะครับก็จะมีการอัปเกรดหลาย ๆ อย่างนะครับแต่เราไปไล่ดูดีกว่านะครับผมตัวเบาะของเขานะครับจะเป็นตัวเบาะแบบหนัง Black Artico ผสม Dinamica Microfiber เดินด้ายแดงทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลหรือว่าตัวพวงมาลัยก็เป็นแบบรุ่นใหม่เรียบร้อยนะครับมี pinch ตรงกลางเป็นสีแดงด้วยนะครับพวงมาลัยแบบสปอร์ต AMG มี Paddle Shift ที่ขนาดใหญ่กว่ารถรุ่นปกตินะครับผมตัวนี้พวงมาลัยดูสปอร์ตมาก ๆ เลยนะครับแล้วก็ใช้ระบบ Touch Control มาเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอฝั่งคนขับก็จะเป็นแบบ LCD เรียบร้อยนะครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับ เราจะมีตัวสถานะของตัวเกียร์ตำแหน่งเกียร์เนี่ยอยู่ที่ตัววัดรอบนะครับผมดูสวยงามมาก แล้วมีโลโก้ AMG เรียบร้อย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 280 กิโลเมตรเลยนะครับ และคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโดยรวมสภาพใหม่มากๆ พอเลขไมล์น้อยเพียงแค่ 14,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ หน้าจอนะครับเป็นแบบ MBUX สามารถเชื่อมต่อ Mercedes Me ได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โชว์ตัวกล้องรอบคันนะครับ มีไฟ Ambient Light สามารถปรับได้ถึง 64 สีนะครับ เครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียง Burmester นะครับ แล้วก็มีโหมดการปรับขับขี่ได้ถึง 5 โหมดด้วยกันนะครับ มี Slippery นะครับสำหรับถนนลื่นเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตัวปรับโช้คไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ AMG Ride Control ครับ เราสามารถปรับ Comfort หรือว่า Sport ได้ มีเฉพาะในรุ่นของตัว AMG เท่านั้นนะครับ รุ่นนี้ แล้วก็คอนโซลกลางนะครับเป็นลายคาร์บอน Kevlar สวยงามนะครับ สีดำ ตรงกลางเป็นช่องเก็บของสามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะครับตัวนี้แล้วก็สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับที่นั่งด้านหลังจะมีแค่ 2 ที่นะครับแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะครับแต่สามารถนั่งได้จริงนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นรถ AMG Complete Car ที่ตอนนี้ราคาต้องบอกเลยว่าจับต้องได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้รถปี 2020 นะครับเลขไมล์น้อยเป็นแค่ 14,000 กิโลราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 2,890,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครชอบรถไมล์น้อยนะครับ คันนี้จัดได้เลยครับ ออปชั่นแน่นจัดเต็มนะครับ กับ Mercedes-Benz C43 Coupe AMG Complete Car 390 แรงม้านะครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ